วันนี้จะมาเก็บดอกสโหนนะครับ ซึ่งเป็นสโหนดอกใหญ่นะครับ เมื่อเราปลูกไว้ก็พอที่จะอาศัยเก็บกินได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับ มาดูดอกสโหนนะครับ ว่าตอนนี้นะฮะเริ่มออกผลิตผลแล้วนะครับ ปลูกไว้ก็พอได้กินครับตอนนี้ครับ ออกแล้วนะครับ ดอกใหญ่มากเลยทีเดียว นี่ตอนนี้อีกนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บไปรับประทานนะฮะนี่ครับต่อจากต้นที่แล้วนะครับ ก็จะ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ ก็ผลิออกดอกผลแล้วนะครับ ครับได้ประมาณชามหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเพื่อที่จะผัด จิ้มน้ำพริกได้ในมื้อเช้านะครับ